7ผลของกรรมที่ทำให้คนรวยแตกต่างกัน เลือกรวยแบบไหนดี 7วิธีสร้างเหตุแห่งความร่ำรวยที่แตกต่างกัน ชีวิตลิขิตได้ด้วยมือเราเอง แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน ต่อไปนี้เป็นเหตุที่ส่งผลให้ผู้คนมีที่มาของความร่ำรวยที่ไม่เหมือนกัน7แบบ ที่คุณหรือใครๆควรรู้ไว้ จะได้เลือกตามที่ใจชอบค่ะ ผลแห่งการให้ส่งผลตามลำดับผู้รับดังนี้ 1. ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน พึงหวังผลร้อยเท่า 2. ให้ทานในปุถุชนผู้ทุศีล พึงหวังผลพันเท่า ให้ทานในปุถุชนมีศีล พึงหวังผลแสนเท่า 4. ให้ทานในบุคคลนอกศาสนา ผู้ปราศจากความกำหนัดในกาม พึงหวังผลแสนโกฏเท่า แสนโกฏนี้เป็นสำนวนที่บอกว่ามีมากเหลือเกิน เพื่อความสบายใจและจินตนาการถูกจะตัดเอาแสนออกเหลือแต่คำว่าโกฏซึ่งแปลว่า10 ล้านก็น่าจะได้ เพราะยังอยู่ในอัตราส่วนที่ไม่กระโดดเกินไปจากข้อก่อน 5. ให้ทานในผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง บรรลุมรรคผลขั้นแรก พึงหวังผลอันนับประมาณไม่ได้ และการทำบุญกับผู้ที่มีความบริสุทธิ์สะอาดยิ่งขึ้น ก็ยิ่งนับผลไม่ได้ แต่การทำบุญโดยเฉพาะเจาะจงบุคคลก็ได้ผลน้อยกว่าการถวายไม่เฉพาะเจาะจงที่เรียกว่าสังฆทานอีกด้วย ผลของกรรมที่ทำให้คนรวยด้วยวิธีที่แตกต่างกัน แม้จะเป็นบุคคลร่ำรวยเหมือนกัน แต่คนรวยก็จะประสบปัญหากับทรัพย์สินแตกต่างกันออกไป บางทีชัดเจนมากจนเกินกว่าจะเชื่อว่าเป็นความบังเอิญ ขอจำแนกเป็นหลักๆตามที่สงสัยกันทั่วไปดังนี้ 1. ความรวยแบบได้มาอย่างที่ไม่คาดคิด บางคนที่ได้รับฉายาว่าเป็นพ่อมดในวงการธุรกิจการเงิน เพราะเป็นผู้ที่มีสายตาแหลมคม ราวกับมีตาทิพย์รู้อนาคต พยากรณ์ถูกไปหมดว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร พลิกผันได้แค่ไหน ทำให้ลงทุนแบบไม่เคยพลาด เป็นผู้ชนะตลอดกาลในการเก็งกำไร ความรวยชนิดนี้เป็นผลมาจากการอยู่ใกล้ผู้ทรงคุณ เช่นนักบวชในลัทธิหรือศาสนาที่เพียรทำความดี มีใจพยายามพรากจากกาม แล้วเมื่อท่านขอก็ให้ตามที่ท่านขอ หรือบางทีก็มีใจนึกครึ้ม ท่านขอแค่10แต่เกิดอยากให้เป็นร้อยเป็นพัน อย่างนี้ผลยิ่งไพบูลย์คือเก็งกำไรไว้ประมาณหนึ่ง ผลออกมากลับท่วมท้นจนขนลุก หากทำทานแบบใจใหญ่เป็นครั้งครั้งก็ได้ประหลาดใจเป็นครั้งครั้ง หากใจใหญ่อยู่เสมอก็ได้ผลเสมอเสมอ ส่วนพวกที่อยู่ใกล้นักบวชดีๆแล้วไม่เคยให้ตามที่พวกท่านขอ ก็มักทำมาค้าขายไม่ค่อยขึ้น คิดอะไรสมเหตุสมผลแค่ไหนก็ไม่ได้อย่างใจนึกสักเท่าไหร่ นอกจากนี้ยังมีความรวยแบบปานกลางหรือค่อนข้างสูงที่ได้มาจากการเป็นลูกจ้างที่กินเงินเดือนประจำสม่ำเสมอ ความรวยประเภทนี้เป็นผลมาจากการให้ทานอย่างสม่ำเสมอ หากเป็นทานในสัตว์หรือผู้ต่ำต้อย บุญจะส่งให้ได้งานดีพอควร แต่หากเป็นทานในนักบวชผู้ทรงศีล บุญจะส่งให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานระดับสูง ต่อให้การศึกษาต่ำก็ได้เงินเดือนดีๆ สูงเกินระดับเฉลี่ยไปมาก 2. ความรวยที่ไม่อาจพยากรณ์ความแน่นอน บางคนเจอกับเหตุการณ์ท่าดีทีเหลวเป็นประจำ นึกว่าจะได้กลับไม่ได้ นึกว่าจะได้กลับได้ ขนาดที่ว่าแน่ๆ เช่นฝ่ายการตลาดของบริษัทวางแผนอย่างดิบดี ใช้ทุนรอน ใช้เวลาวิจัย ใช้กำลังคนมากมาย แต่สุดท้ายที่สุดต้องกลับงุนงงกับพฤติกรรมของผู้บริโภคตัวจริง ว่าเหตุใดจึงไม่เหมือนกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยเอาเลย พูดง่ายๆ พอสินค้าออกวางตลาดจริง ก็เจ๊งไม่เป็นท่า ทั้งที่ตอนทดลองกับกลุ่มผู้บริโภคตัวอย่างแล้ว ก็ชอบใจกันมากมาย แต่บางทีนึกว่าทำสินค้าขัดตาทับไปพลางๆ ลงทุนน้อย ไม่หวังกำไรตอบแทนมาก แต่กลับมีใครต่อใครแห่ซื้อกันล้นหลาม ชนิดมืดฟ้ามัวดิน ความรวยชนิดนี้เป็นผลมาจากการเป็นนิสัยไม่อยู่กับร่องกับรอย โดยเฉพาะเกี่ยวกับความคิดให้ทาน บางทีหลอกให้คนเข้ารอเก้อเล่นเสียอย่างนั้น บางทีโลเลกลับไปกลับมา เดี๋ยวอยากให้ เดี๋ยวไม่อยากให้ บางทีก็นึกอยากให้ดีใจ หรือประหลาดใจก็เทกระเป๋าให้แบบเกลี้ยง บางทีก็สำนึกเข็นขึ้นมาว่าไม่ควรผิดคำพูดกับคนอื่น ความคิดที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่อาจพยากรณ์ได้นี้ ส่งผลชัดในชาติที่ผลทานงอกเงย หรือในชาติที่เป็นพ่อค้า ผลกำไรตอบแทน เอาแน่เอานอนไม่ได้ ส่วนความรวยที่แน่นอนและสามารถพยากรณ์ได้ จะมาจากการทำทาน แบบพูดคำไหนคำนั้น หรือกระทั่งคิดอย่างไรทำอย่างนั้น ซื่อสัตย์แม้กระทั่งกับความคิดของตัวเอง อย่าต้องกล่าวถึงเมื่อให้สัญญากับผู้อื่นไว้ 3. ความรวยที่ได้มายาก บางคนต้องลำบากมากกว่าจะรวยได้ เรียกว่าหืดจับ หรือรอจนแก่กว่าจะได้ลิ้มรสของความมานะพยายามทั้งชีวิต ความรวยชนิดนี้เป็นผลมาจากความขยันทำงาน หมั่นเก็บออม และมีสติปัญญาเพียงปานกลาง หรือเล็กน้อยในการทำงาน แต่อดีตชาติเคยเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ไม่ค่อยทำบุญสุนทาน กว่าจะทำแต่ละทียากเย็นแสนเข็ญ อาจทำเพราะเสียไม่ได้ที่โดนคนตื้อ หรืออาจทำเพราะสงสารใครจับใจจริงๆ แต่ขอให้เข้าใจด้วยว่าถ้าเคยถึงขั้นตระหนี่ระดับพาล ดีแต่จะกีดขวางญาติพี่น้องที่อยากทำทาน พูดจาถากถางให้คนเขาเสียกำลังใจได้ลงคอ อันนี้ไม่ใช่แค่ยากที่จะรวย แต่จะเข้าขั้นเกิดมายากจนข้นแค้น หาเสื้อผ้าและเครื่องอยู่ได้ลำบาก หาความสนุกสนานบันเทิงเริงใจได้ยาก พูดง่ายๆ ว่าถ้าโชคดีเป็นมนุษย์ ก็ต้องระเหตุไปอยู่แถวเอธิโอเปียนู่น หรือถึงมีสิทธิ์เกิดในแดนศรีวิไลก็อาจจะต้องเดินเท้าเปล่าอยู่ริมถนนเป็นส่วนใหญ่ 4. ความรวยที่ต้องเกลือกกลั้วกับธุรกิจเลวร้ายหรือคนร้ายๆ บางคนร่ำรวยมากก็จริง แต่ทั้งชีวิตไม่ค่อยเป็นสุขกับเงินทองข้าวของที่มี เพราะมัวแต่เกรงใจต้องคอยระแวดระวังว่าอาจถูกลอบสังหารได้ทุกเมื่อ ทั้งจากคู่แข่งที่เป็นมาเฟีย หรือกระทั่งคนใกล้ชิดที่อาจเป็นหอกข้างแคร่ เขาอาจจะเกิดมาท่ามกลางธุรกิจสกปรก เช่น ค้าขายอาวุธ ค้าสุรา ค้ายาพิษ ค้าชีวิตสัตว์หรือมนุษย์ ความรวยชนิดนี้เป็นผลมาจากการที่เคยยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสกปรกมาก่อน เมื่อใช้กรรมในอบายภูมิแล้ว ยังพอมีบุญมาเกิดใหม่ในภพมนุษย์ ก็จะต้องเวียนว่ายในวงจรอุบาทเดิม แบบหนีไปไหนไม่รอด เป็นที่น่าสังเกตว่าคนในแวดวงธุรกิจที่แปดเปื้อนมลทินนั้น ไม่ใช่ว่าจะมีจิตใจเลวร้าย ขาดสำนึกผิดชอบชั่วดี เหมือนผู้ร้ายในหนังเสมอไป ตรงข้ามบางคนชอบทำบุญและมีใจดิ้นรนอยากเป็นคนดีในสังคมอย่างมาก บางคนพยายามช่วยเหลือสังคม ทำบุญสร้างวัดวาอารามใหญ่โต เป็นการชดเชยความรู้สึกด้านลบที่ทำอาชีพอันเป็นบาป ผลบุญที่เขาทำในระหว่างมือเปื้อนบาปนั้น ส่งผลให้ร่ำรวยได้ในชาติต่อมา แต่มีข้อแม้ว่าต้องไปอยู่ท่ามกลางธุรกิจดิบๆเถื่อนๆร่ำไป อีกประการหนึ่งความรวยชนิดนี้อาจเป็นผลมาจากการให้ทานที่ไม่บริสุทธิ์ กล่าวคือของที่ได้มาให้ทานหรือถวายสังฆทานนั้นได้มาโดยไม่สุจริต อย่างเช่นตำนานโรบินฮูดปล้นทรัพย์คนรวยมาแจกจ่ายคนจนอะไรทำนองนั้น 5. ความรวยที่ได้มาแบบลาภลอย บางคนเกิดมายากจน แต่ก็มักจะมีลาภลอยประเภท ซื้อหวยรวยลอตเตอรี่ หรืออยู่ๆก็มีคนตกรางวัลให้ ด้วยเหตุผลทำดีเล็กๆน้อยๆ และเป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้มีบุญหนักสักใหญ่ หรือบังเอิญเข้าตากรรมการอย่างไม่คาดฝัน ความรวยชนิดนี้มาจากการให้ทานแบบไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อน เช่นทำสลากพัดถวายพระ เดินไปเจอขอทานในต่างถิ่น ก็คิดอยากให้เศษสตางค์ หรือเดินทางกลางป่า พบพระธุดงค์ ถึงกับนำอาหารที่เตรียมมาเพื่อตนเองถวายท่าน หมดแบบไม่เสียดาย ทานชนิดนี้เป็นการให้แบบที่ส่งลาภลอยให้คนอื่น จึงสะท้อนกลับมาเป็นลาภลอยไม่คาดฝันเช่นกัน ชาวบ้านป่าที่อาศัยในเขตพระธุดงค์โคจร เป็นระยะมักได้ทำบุญประเภทนี้ คือร้อยวันพันปี อาจไม่ค่อยชอบทำบุญทำทาน หรือขาดโอกาสทำบุญทำทาน แต่ปะเหมาะเคราะห์ดี เกิดเจอพระธุดงค์ท่านผ่านมา แล้วมีใจปลาบปลื้มยินดี ขนข้าวของที่มีติดตัวไปให้ท่านมากที่สุด เท่าที่จะมากได้ หากเผอิญพระธุดงค์ท่านเป็นผู้สำเร็จธรรม ก็มักได้ผลเป็นลาภลอยก้อนใหญ่ เช่นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เฉพาะกรณีชาวบ้านป่าทำบุญกับพระธุดงค์นี้ หากเห็นพระแล้วเกิดจิตคิดเลื่อมใส อยากทำทานทันที ก็มักได้ลาภลอยตั้งแต่ต้นวัย และเป็นลาภใหญ่ หากเห็นแล้วคิดชั่งใจอยู่เล็กน้อย ว่าจะให้ดีหรือไม่ให้ดี จากนั้นจึงถวาย ก็มักได้ลาภลอยประมาณกลางวัย และเป็นลาภปานกลาง แต่หากเห็นแล้วชั่งใจอยู่นานว่าจะเอาอย่างไรกับพระรูปนี้ จากนั้นจึงถวาย ก็มักจะได้ลาภลอย และปลายชีวิต และเป็นลาภเล็กน้อย 6. ความรวยที่ทำให้กลายเป็นโรคไม่รู้จักพอ หลายคนรวยก็แล้วประสบความสำเร็จทางธุรกิจสม่ำเสมอก็แล้วจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดก็แล้วแต่ยังไม่อิ่มไม่พอเป็นทุกข์ทางใจอยู่ไม่ขาดกลัวมีจะหมดกลัวธุรกิจไม่ทำงานเพิ่มกลัวความล้มเหลวในอนาคตในหมู่เศรษฐีจะมีโรคทางใจชนิดนี้อยู่เป็นปกติแต่คนฐานะต่ำกว่าจะคาดกันไม่ถึงว่าอย่างนี้ก็มีด้วย ความรวยที่เป็นเหตุแห่งโรคทางใจนี้เป็นผลจากกรรมทั้งปัจจุบันและอดีตว่ากันเรื่องกรรมในปัจจุบันก่อนตั้งต้นจากความโลภธรรมดาธรรมดาคือใจคนเราส่วนใหญ่มักละโมบเกินตัวอยากมีเกินกว่าที่มีอยู่ปกติกันทั้งนั้นจากกฎธรรมดาข้อนี้จะเป็นคำตอบว่าทำไมมีแล้วไม่รู้จักพอเสียทีต่อให้ครองโลกทั้งใบก็อยากได้ดาวอังคารไว้ในมืออีกสักดวง ว่ากันเรื่องกรรมในอดีตชาติได้แก่ทานที่เจตนาหวังผลกำไรตอบแทนหรือเจือด้วยความคิดแข่งแย่งชิงดีหรือเจือด้วยความอยากเอาหน้าพูดรวบรัดสั้นๆได้ว่าถ้าให้ทานบนพื้นฐานของความโลภเป็นประจำก็จะทำให้รวยจริงแต่ได้โรคทางใจพกมาเป็นของแถมด้วย บางคนรวยแล้วไม่เป็นสุขเพราะมีเหตุที่น่าเห็นใจคือสมบัติพัสถานมักไม่ค่อยอยู่ดีต้องมีอันเป็นไปต่างๆก่อนการอันควรด้วยเหตุผลอันสุดวิสัยควบคุมป้องกันไม่ได้ ความรวยที่มีทรัพย์สินสำคัญถึงความวิบัตินั้นมาจากการที่เคยลักทรัพย์มาก่อนถ้าเคยลักทรัพย์เล็กๆน้อยๆทรัพย์สินก็จะประสบความวิบัติเพียงเล็กน้อยแต่ถ้าลักทรัพย์แบบที่ทำให้เจ้าของเดือดร้อนใจทรัพย์สินก็จะประสบความวิบัติอย่างมโหฬาร 7. ความรวยที่ถึงความหายนะด้วยอุบัติภัยต่างๆสำหรับคนรวยที่รวยทีไรแทบหายนะด้วยอุบัติเหตุทุกทีควรสันนิษฐานว่าเคยปล้นครั้งใหญ่มาก่อนอาจในรูปแบบของการปล้นชาติอย่างที่เราเรียนกันในประวัติศาสตร์หรืออาจในรูปแบบของการเคยยักยอกทรัพย์ของวัดเพราะกรรมที่ทำกับประชาชนหรือกับวัดนั้นเวลาผลิตผลจะหนักหน่วงและร้อนแรงมากให้ผลยืดเยื้อราวกับไม่มีวันสิ้นสุดนับเป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะที่รวยได้นั้นต้องอาศัยเหตุปัจจัยประกอบกันหลายอย่างเมื่อเกิดในชาติที่จำไม่ได้ว่าเคยฉ้อโกงประชาชนหรือยักยอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วย่อมงงงันทดท้อว่าเหตุใดทรัพย์ที่หามาได้จึงไม่อาจตั้งอยู่นาน